เอาละก็กลับสวัสดีท่านจอมยุทธทั้งหลายด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นตัวละคร ที่ มีอยู่ใน PS3 แต่ไม่มีเนื้อเรื่องใน PS3 จะมีเนื้อเรื่องก็เฉพาะแต่ของ PlayStation 2 กับ PSP เท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัว ต้องเล่นใน free mode ก่อน เพราะตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลย แปลกมากเลย PS3 มีแต่ไม่มีเนื้อเรื่องแล้วก็อาวุธก็แตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวเล่นในโหมด Easy ก่อนนะเพราะตัวนี้ผมยังไม่ได้เคยเล่นเลยนะ มาตัวที่ผมจะเล่นนั่นก็คือ ไหนวะอยู่ไหนวะ เหล่งทองนั่นเองนะขอรับมา เอาละไปลุยกันเลยนะขอรับถือว่าเป็นการฟาร์มเลเวลด้วย แล้วก็ตัวนี้ ก็เล่นน่าจะเล่นโหมดในเรื่องแหละแต่คงจะตัด cutscene ออกไปเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ต้องรอให้ ผมเล่นบน Play 2ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> รอให้ KineMaster มันอัปเดตระบบหาเหวอะไรของมันก่อนผมจะได้ลงของ Play 2 Play 3ได้นะขอรับนี่ กระบอง3ท่อนนะขอรับ ไป แล้วก็เอามาก็ขอเป็นม้าขาวไปแล้วกันเนาะ เอาละไปลุยกันเลยด่านนี้ง่ายๆนะครับด่านแรก ด่านโจรพวกพระเหลืองเอาละไป ภาษาญี่ปุ่นฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ว้าอู้ว้าจ้าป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 ้าจ้านี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ตีเบาไปหน่อยเฮ้ยได้เล่นโหมด easy นะเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหประตูกว่าจะพังได้ เอาละ มีแม่ทัพอยู่ข้างหน้านะครับ ซัดมันเลยนั่นแหละสวยก็มาดิไอ้สามเหลี่ยมง้อสามเหลี่ยม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ไม่เชื่อแม่งไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเอาดิโอ้เดาะเดาะเลย ก็เอาสิ บล็อกบล็อกบล็อกเหรอนี่เรียบร้อย เอาละได้ถุงเงินมานะครับ ไปกันต่อเลย ทำลายประตูของศัตรูซะ จ้า ว้าวว้าจ้า เอาเซ่ <laughs> ภาค5ใช้กระบอง2ท่อนภาค6ใช้กระบอง3ท่อนอัปเกรดมาท่อนหนึ่งนะครับ นี่แม่งโคตรเท่เลยอ่ะ สามเหลี่ยมไอ้ <laughs> ได้อยู่เอาละป้อมนี้เราจะไม่สนนะขอรับไปลุยกันเลย เรียกม้ามาก่อนอ่ะโอ้โหแม่งม้าว้ามาได้ไงวะ <laughs> ของเพส3ยังไม่ถึงขนาดนี้เลย ง่าควงแห่ ควงบนหลังม้าแม่งโคตรเท่เลย อ้าวม้ากระโดดพึบเฮ้ยชุบหมุน ง้อแม่งกดสามเหลี่ยมแล้วเป็นการฟาดลงมาตีลังกานี่เอง <laughs> มาแม่ทัพตัวนี้ ว่าไงเรามึนไปดิเอาเซ มา จ้า เอาดิจ้าจ้าจ้าร้องจ้าร้องจ้าเรียบร้อยเอื้อ ตีเข้าไป ภารกิจแรกนะครับเปิดสะพาน ให้ฝ่ายพันธมิตรของเราเข้ามานั่นเองเรียบร้อยแม่ง่ายจัง แหมเล่นในโหมด easy เนาะจะอะไรมากเอาซิ เรียกม้ามาก่อนเฮ้ยจ๋อจ๋อ เนี่ย เอาซิ งอโอ้โห นี่นี่เจ้าเฮ้ยเดี๋ยวนี่ เฮ้ยได้อยู่โอ้โห มีควงตีข้างบนด้วยเว้ย นี่เรียบร้อยสักที มาอยู่ไหน อยู่นี่เองเก็บถุงเงินก่อนนะขอรับเอาละ เดี๋ยวไป ป้อมทางซ้ายก่อนนะ ไปช่วยฝ่ายพันธมิตรของเราเพื่อฝ่ายพันธมิตรของเราจะได้ดันเข้ามานะขอรับ อะ <laughs> หาประตูไม่เจออ๋ออยู่นี่เองเฮ้ยม้ากระโดดข้ามไป ม้าบน PSP นี่ผมสังเกตว่า แม่งโคตรกระโดดสูงเลย cutscene ไม่ดูนะขอรับเอา อยู่นี่เอง มาสิจะยังไง มันอยู่ไหนอะเอาตายเลย เอา จะมาเก็บไอ้ตัวนี้สักหน่อย โดนสังหารซะละ อะไรกันเนี่ย เอาละเอาละมา ไปตรงกลางแผนที่เลยนะครับ ห้อยห้อยอะไร ภาษาญี่ปุ่นฟังไม่รู้เรื่อง อ้าว <laughs> โดนชนทีเดียวตายเลยอะไรกันดิ เอาละไปต่อละ ไอ้โดนเข้าไปนะขอรับประตูเมืองโห มาไม่ทันนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรตีเอาก็ได้วะ นั่นแหละสวยเอาสิ อ๋อจ้า นั่นแหละ ปาเข้าไป มาแม่ทัพอยู่ในนี้หนึ่งตัวนะครับ ไล่เลยมูโซเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหควงควงควงโอ้โห อย่างนี้ค่อยน่าประทับใจหน่อยเหล่งทอง นี่ มานี่อยู่ไหนมา มาสักที เอาละไปกันเลย ไอ้จุดเขียวๆนี่อะไรอ่ะอ๋อบันได โถ่เอ้ย ประตูสเต็ปเดิมตีเข้าไปเลยนะครับ มา นั่นแหละได้ยังได้ยัง อีกนิดอีกนิด เรียบร้อย <laughs> ประตูเปิดด้วยการฟันนะครับเคาะไม่เปิด มาแม่ทัพอะมาเด้มาอยู่ตรงนี้เราอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะมันมีไอ้พวกสิงพ่นไฟอยู่รูปปั้นสิง ไอ้ตามพลังไอ้มาเฮ้กูได้เว้ยเอาโอ้โห งอห่อ มีเหยียบหัวศัตรูกดพื้นน่ะ งอห่อ โอ้โหตามพลังกันอีกแล้วนี่เอาไป นี่ฮ่าแม่งอย่างเท่ โอ้โห ช้าก่อนท่านจอมยุทธ โดนเข้าไป นี่ไอ้ตัวนี้อึด กาแตกไปสิมึง เฮ้ยเดี๋ยวของดี มาเลย ตามไปทัพกรโดนเข้าไป นั่นแหละเรียบร้อย พลังมูโซเป็น พลังมูโซเป็นอมตะ ภายใน10 วินาทีนะครับ <laughs> อ่ะแม่ทัพมาเผือก เอาดิมา เรียบร้อยโห เหล่งทองเอาอ่ะ ไอตัวนี้ยังไงฮ่าฮ่าโดนเข้าไป ปากปาก โอ้ โหแม่ง เดี๋ยวถ้าเพย์2เล่นแน่เลยตัวเนี้ย อ่านมาเก็บมา โหแม่งโคตรน่าประทับใจเลยเหล่งทอง แต่เสียดายเพย์3มัน เพย์3สเปคมันแรงกว่าแต่ทำไมมัน ลดบทบาทของตัวละครไปเยอะเลยอะหลายตัวเลยเนี่ยของ PS3 เนี่ยผมสังเกตมาแล้วตอนแรกก็ไม่สังเกตหรอก อะต้านพลังนี่ เฮ้ยจูบพื้น <laughs> จูบพื้นไปซะไอตัวนี้ อู้เข้าไป อุ้ยเชียบแม่งแพรรี่ บังอาจยิ่งนัก บังอาจยิ่งนักหรอควงเอาดิ ตายไปทีละตัวแม่ทัพอะมา เดาะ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 เข้าไป <laughs> อ่ะตายไหมไม่ตายไม่ตาย เรียบร้อย โอ่งโอ่ง ฮึบกระโดดข้ามได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเล่งท้องปิวเดี๋ยว <laughs> มา มีปิวเว้ยไอ้ห่า มันไส้มันไส้ มายังไงยังไงย่อเอายังโดนอยู่อ๋อ แม่งคนเออโทษหลบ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 โอ้โหแม่งระเบิด เอาสิ เฮ้ยมาอีกแล้วระเบิดมาอีกแล้วหลบ อะไรพวกมึงเนี่ย ย่อย่า ว้า โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่จ้าจ้าจ้า ว้า ไอ้ตามพลังเอ้ยมา มาดิจูบพื้นหน่อยมึง <laughs> เอาไปจึ๊ก พาขึ้นไป <laughs> ไอ้ปัดลงมา ง่าแม่งก็ชอบเลย ตีเรียบร้อยเรียบร้อย ฟาร์มปั๊บ มีแม่ทัพอยู่อีกหนึ่งตัวเรียบร้อยเป็นไงแล้ว ฮ่า เอาละเอาละ เหลือเตียวก๊กแล้วก็ลูกน้องมันอีก2ตัวนะครับเอ๊ะทำไมกระโดดข้ามไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มานี่ ในการจำแม่งโคตร เชื่อแม่งช่างแม่งเฮ้ย ขวานขวาน ไปละเอ้ย ยังโดดข้ามได้อยู่ ว้าว มาเลยไอ้เจ้าก๊ก เฮ้ยแม่ทัพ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 มันไอ้ เอาสิปากเข้าไปเรียบร้อย โอ้โหแม่งมูโซเต็มยากว่ะ เลเวลน้อยเจอของดี เร่งเครื่องไปเลยเอาดีโดนเข้าไป ว้าวอ๋อ อ๋อเอาดิบล็อกบล็อกได้บล็อกไปบล็อกได้บล็อกไป เรียบร้อยไหมเตียวก๊กบล็อกได้บล็อกไปบล็อกได้บล็อกไป เฮ้ยอาวุธอาวุธอาวุธเก็บก่อนโอ้โห เหล่งทองแม่งโคตรน่าประทับใจเลยอ่ะ <laughs> เปิดตัวครั้งแรกก็นู่นเลยนะขอรับภาค5นะเหล่งทอง แม่งโคตรชอบเลยท่าเนี้ย ฮึบ นี่จึ๊บแหมเนี่ยอ๋อ แม่งก็ชอบท่านี้เลย เฮีย ว้าวโหแม่ง โคตรเท่อะเหล่งทอง นี่ถ้าเป็นเพย์2ภาพจะสวยขนาดไหนเนี่ย <laughs> ภารกิจครบ3ภารกิจได้ขอรับเลเวล4จัดไป อัพอันนี้ก็เลยไม่รู้แม่งคืออะไร <laughs> อันนี้ก็อัพไปเลย อัพได้อีกหนึ่งอัพได้อีกหนึ่งเพิ่มพลังโจมตีนี่เป็นรูปดาบนะขอรับ อาวุธ64 60 67 59ดูดิมันให้อาวุธมาแต่ละชนิดอะ66โอ้ยตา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 ย เฮ้ยเซ็งเลยเงี้ยโอ้ม้าดำไม่เอานะครับ เอาล่ะถ้ายังไง part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอรับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเย่